เอาสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับวันนี้นะครับเราเอาเจ้ารอกนะครับตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย WeBass นะครับเจ้า WeBass Combat นะตัวนี้นี่เรียกว่าออกมาเพื่อสู้กับตัว Ethereum เลยนะครับดีไซน์แบบโคตรโหดดีไซน์แบบ Combat นะครับโคตรหล่อเลยตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับแขนเกลียวครับนะ knob แต่งทรง jigging ใส่มาให้พร้อมนะครับเรียกได้ว่าพร้อมใช้งานแล้วตัวนี้นะครับที่คุยกับทางบริษัทนะครับเสริมความแข็งแกร่งตรง body ตรงนี้มาให้นะครับเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยเวลาไปอัดปลาใหญ่นะครับถ้า body มันอ่อนนะครับมันจะบิดตัวบิดซ้ายบิดขวานะครับทาง WeBass เนี่ยก็เลยจัดตัวนี้เป็น body แบบแข็งพิเศษมาให้เลยนะครับเพื่อสู้เกมใหญ่นะครับแล้วก็ใส่ knob jigging ให้แขนระบบเกลียวนะครับ ห้องเบรกขนาดใหญ่นะครับนี่เสียงลั่นๆเสียงลั่นๆนะครับตรงนี้มีลูกปืนนะครับเพื่อให้สายไม่ตีเกลียวง่ายนะครับแล้วก็เป็นระบบโช้คนะครับไม่ว่าเราจะตีแรงแค่ไหนมันก็จะไม่สับนะครับก็มีเข้ามาทั้งหมด5เบอร์ครับ ครอบคลุมการใช้งานเลยนะครับเริ่มจากเบอร์เล็กของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับเบอร์ 2,000 นี่สายตีเหยื่อปลอมนะครับสายตีเหยื่อปลอมสาย light jig นะครับจัดเบอร์นี้ได้เลยนะครับเรียกว่าแต่งเต็มพร้อมใช้งานนะครับ6ลูกปืนสแตนเลสนะครับกันน้ำเค็มนะครับก็ลุยนะซื้อไปลุยๆราคาไม่แรงนะครับแล้วก็เบอร์ 3,000 ครับนี่ เสียงลั่นๆใครที่เป็นสาย cast ชายฝั่งนะครับหรือว่าสายแข่งสวายนะครับต้องจัดเบอร์นี้เลยนะครับเบอร์ 3,000 นะครับ เบอร์ 4,000 ครับ body เท่ากับเบอร์ 3,000 นะครับแต่ spool จะใหญ่ขึ้นก็เรียกให้เข้าการใช้งานของเรานะครับถ้าเราชอบจุสายใหญ่หน่อยนะครับแต่ว่าไม่ชอบรอกตัวใหญ่ นะครับไม่ชอบรอกตัวใหญ่แต่อยากจะจุสายเยอะนะครับแนะนำเบอร์ 4,000 ตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็เบอร์ 5,000 ครับนี่สำหรับคนที่เป็นสาย cast ชายฝั่งนะครับ jigging นะตกสวายตกปลาบึกใส่คัน9ฟุตนะครับ9ฟุต10ฟุตใส่เบอร์ 5,000 เนี่ยผมว่ากำลังสวยเลย นะครับส่วนเบอร์ 6,000 นะครับพี่เบิ้มของเรานะครับตัวนี้ก็ใครที่เป็นพวกคันตกปลาบึกคันตกทะเลนะครับคัน jig นะครับแข็งๆหน่อยนะครับหรือว่าจะเอาไปใส่กับ10ฟุตเอาไว้ตีกระชากนะครับก็จัดเบอร์ 6,000 ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เรียกว่าสเปคโคตรโหดนะครับ6ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ gear ratio อยู่ที่ 5.2 ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับน้ำหนักเบรกนะครับเริ่มต้น10กิโลครับโอ้โหเริ่มต้นนะครับอยู่ที่10กิโลก็เรียกได้ว่าครอบคลุมการใช้งานแล้วนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเบอร์ 2,000 เจอชะโดนี่ก็อาจสบายๆนะครับเบอร์ 3,000 กับเบอร์ 4,000 นะครับไปแข่งสวายหรือจะเอาไปตีเหยื่อสดหรือจะเอาไปตก เก๋าเก๋าได้หมดนะครับเรียกว่าครบพร้อมใช้งานแล้วก็ดีไซน์สวยมากตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับสีเขียวทหารนะครับสีเขียวทหารอ่อนๆนะครับก็เรียกว่าลงตัวข้อสำคัญคือกิ๊กเสียงโคตรลั่น นะครับกิ๊กเสียงโคตรลั่นตัวนี้นะครับก็ใครที่มองหารอก spin นะครับราคาไม่แรงแต่คุณภาพนี่ครับแก้วนะครับต้องจัดตัวนี้เลยนะครับกับเจ้า WeBass Combat นะครับ All New ปี 2022 มาฟังราคากันนิดนึงนะครับ มาฟังราคากันนิดนึงนะครับ เบอร์ 2,000 ครับ นะเบอร์ 2,000 890 บาทเท่านั้นครับ ความจริงแค่ชุดขามันอย่างเดียวนะครับ เมื่อก่อนก็ 990 แล้วนะครับ เฉพาะชุดขานะครับ นี่ยังไม่รวม spool แต่งกับกิ๊กเสียงแต่งนะครับ นะ890 เท่านั้นโคตรคุ้ม เบอร์ 3,000 กับเบอร์ 4,000 นะครับ ผมจัดให้ราคาเดียวกันไปเลยนะครับ ที่ 990 บาทนะครับ 990 บาท ดูฟังเสียง ก็สายแข่งสวายนะครับ ชอบถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับ เสียงโคตรลั่นนะครับ 990 บาท ถ้าเป็นคนชอบจุสาย PE ผมแนะนำซื้อเบอร์ 3,000 ก็ได้ เพราะ body เท่ากันนะครับ แตกต่างกันที่ spool เฉยๆนะครับ ถ้าใครชอบใส่สายเอ็นนะครับ แล้วก็อยากได้งานครอบคลุมหน่อยก็จัดเบอร์ 4,000 นะครับ จัดได้เลยครับ ราคาเดียวกัน 990 บาทนะครับ เบอร์ 5,000 เบอร์ 5,000 1,000 กับ 90 บาทเท่านั้นนะครับ เบอร์ 5,000 1,000 กับ 90 บาท ตัวนี้นี่แนะนำว่าใส่คู่กับ Electra Go นะครับ สัก 9 ฟุต 10 ฟุตเนี่ยสวยเลยนะครับ ส่วนเบอร์ 6,000 นะครับ แนะนำเป็นพวกสายทะเลนะครับ หรือว่าใส่กับพวกคันต่อโคนนะครับ PE 48 PE 36 อย่างเงี้ยนะครับ เอาไปตกปลาบึกปลาสวายใหญ่ หรือจะเอาไปลงทะเลนะครับ หรือ jigging เกมใหญ่นะครับ หรือจะเอาไปใส่กับ Electra Go 10 ฟุตก็ได้นะ ถ้าเบอร์ 6,000 ผมแนะนำให้ใส่ 10 ฟุตแล้วกันนะครับ มันจะได้ดู match กัน นะครับ ก็เอาไปตกปลาใหญ่ ๆ หรือจะเอาไปตีกระชาก หรือจะไปงานชายฝั่งได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ 1,190 บาท นะครับ 1,190 บาท ทุกตัวบวกค่าส่ง EMS 50 บาทนะครับ นะ50 บาทเท่านั้นนะครับ คุณจะสั่ง 2 ตัวก็ค่าส่ง 50 บาท หรือจะสั่งเบอร์ละตัว 5 ตัวไปเลยก็ค่าส่ง 50 บาท ตกตัวละ 10 บาทนะครับ โคตรคุ้มเลยนะครับ ก็ใครช้าหมดนะครับ ผมมีมาแค่เบอร์ละ 20 ตัวเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ เบอร์ละ 20 ตัวนะครับ ให้ฟังเสียงอีกทีโคตรลั่นโคตรลั่นนะ โอเค ทักมาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับ อย่าลืมเลือกเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าช้าแล้วหมดแน่นอนตัวนี้นะครับ กับเจ้า WeBass Combat นะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาลองเปิดดูข้างในกันนะครับ ว่าเฮ้ยมันพิเศษยังไงนะครับนะแล้วมันคุ้มราคาไหมนะครับ กับหลักร้อยแต่ออปชั่นขนาดนี้นะครับ ทุกตัวมีประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีจากบริษัท WeBass ให้นะครับ เรียกได้ว่าโคตรคุ้มเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะโอเค งั้นก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ